ลูกอยู่ไหน ลูกอยู่บนเขาเลย ตาก็มีข้างเดียวนะนะตาเป็นอะไรอะตาบอดระวังรถนะ ระวังรถนะลูก ไหนลูกอยู่ไหนร้องเจียวเจียวมันอยู่ไหนเนี่ย รถนะ รถเหยียบเอานะลูกนะ ตาเป็นอะไรนะฮะมีข้างเดียว เอาลูกไปไว้ไหนแล้วล่ะฮะ ลูกอยู่บนเขาเปล่า ฮะ ลูกได้อยู่บนเขาหรือเปล่ารถมาแล้วลูกรถมารถมาเดี๋ยวรถเหยียบ มาตรงนี้มาตรงนี้ มาริมริมนี่ นานเลยเนี่ย ไอ้แดงก็อยู่ เรือแดงละ ลูกอยู่ไหนมาเนี่ย หืมไอ้แดงเป็นพ่อลูกอ่อนหรือเปล่าฮะ หืม มาทางนี้ลูกมา ไปทางนี้มา ไม่มีอะไรหรอกจะหาลูกนะไหนลูกอยู่ไหน เดี๋ยวรถเหยียบจะไปไหน ไอ้แดงมา แดงอ่ะ แดง แดงอ่ะเร็วๆจะหนีทำไมเนี่ย มาเร็วๆอ่ะ มาเร็วๆ มาเร็วๆอ่ะ อ่ะนี่ มาเร็วๆ มาเร็วๆมาไม่ต้องกลัวเลย ไม่เจอกันนานเลยเนี่ย มา มาเร็วๆมาเร็วๆ ไอ้ดำไปไหนแล้วเนี่ย มาเร็วๆเลย แดงมันก็กลัวเหมือนเดิมมันเนาะแดงเนาะ จะไปไหนแล้วรถเหยียบ มายิงไปทั่ว จะได้กินไหมนะ ฮะจะได้กินหรือเปล่า จะได้กินหรือเปล่า อ่าเดี๋ยวไอ้ด่างมาอดนะน่ะ เดี๋ยวไอ้ด่างมาอดนะนะ ไอ้ด่างนอนอยู่นู่นตัวหนึ่งนี่หว่า เร็วๆด่างมา ด่าง ด่างเอ้ย ด่าง ด่างมาเร็ว ด่าง ด่างมาเร็ว อ้าวนอนตายหรือเปล่านะนอนไม่รู้ไม่ชี้ ไอ้ด่างมันตายหรือเปล่าล่ะมันนอนเฉยเลย ด่าง โกรธ ไม่มาหานานโกรธเลย อ่ะ เร็วๆมันต้องกลัว มันมีตาข้างเดียวอย่างนี้ ไป หมดแล้วแหละอันนั้น ไปหาลูกไปไหนลูกอยู่ไหน รถมานะรถมานะ รถนะ รถนะ หืลูกอยู่ไหนลูกอยู่บนเขา เหรอ ลูกอยู่บนเขา ลูกดำมันไม่ลงมาว่าลูกอยู่บนเขานู่น ไม่ไปออกบนเขาเหรอฮะใครจะขึ้นไปหาได้นู่นบนยอดนู่น